มาก่อน เป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพญานาค แต่ก็ดูหน้าตาเราก็คล้ายนะ แล้วไปไหนก็ชอบเลื้อย <laughs> เลื้อยเหมือนงูแล้วก็หัวก็เริ่มมีละ <laughs> ก็ ยืนดีกว่ามั้งเดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นหน้านะ ผมตอนแรกว่า จะพูดสัก10 นาทีแล้วจะกลับแต่ทราบว่าอาจารย์พงศักดิ์มาสร้างความบันเทิงไม่ว่า
ในการเอาความสกปรกของมนุษย์ออกไปแต่แปลกไหมว่ามนุษย์มองไม่เห็นความสกปรกของตัวเองแล้วบอกว่าน้ำสกปรก นี่แหละมนุษย์เห็นแต่ความชั่วความเลวของคนอื่นตัวเองมองไม่เห็นชี้แต่ความเลวของคนอื่นพยายามที่จะแก้ไขแต่คนอื่นความวุ่นวายจึงไม่มีที่สิ้นสุด ถ้ามนุษย์มองดูตัวเองเห็นตัวเองแก้ไขตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นแหละความรักความสามัคคีจึงเกิดขึ้นได้จริงๆท่านว่าจริงไหมครับ จริงนะมนุษย์มองแต่คนอื่นชี้แต่คนอื่นชี้ว่าคนอื่นเลวชี้ว่าคนอื่นผิดแต่มนุษย์มองไม่เห็นตัวเองไม่ดูตัวเองนี่แหละความวุ่นวายจริงในโลกเนี่ยจึงไม่มีที่สิ้นสุดเพราะคนมองแต่คนอื่นไงแต่ไม่มองตัวเองมองตัวเองกลับไม่เห็นเห็นแต่คนอื่นตลอด นั่นครับคนเรานี่มันแล้วแต่
ตอนกระบวนการได้อสมเนี่ย นี่แค่สมัครนะ ยังไม่เป็นอสม ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนละ ณตอนนี้นี่แค่สมัครเข้ามาปั๊บหมอแป๋วจะต้องส่งใบสมัครเนี่ย จึงต้องเอาใบสมัครเนี่ยเข้าประชุมพิจารณา ในชุมชนก่อนว่า ชุมชนรับไหม